I will run, I will.
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาดูบัว ที่กำลัง ทำสายพันธุ์ เป็นบัวไทย โหลนะครับผสม ก็จะมีลายด่าง ใบก็ค่อนข้างเล็กครับนะฮะ เห็นผมไม่มือปิดมิดได้ อันนี้ก็เลี้ยงอยู่ใน โหลนะครับ ซึ่งรอ ถ้ามีดอก ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ใหม่นะครับ จะเป็นบัว โหลนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกระถางนะครับ เนี่ยใบค่อนข้างจะเล็กมากครับ ดูแม่มือปิดมิดเลยครับอันนี้ก็เป็นอีกกระถางหนึ่งที่เรา กำลังทำการเลี้ยงนะครับ เป็นกระถางที่สองครับ ก็เป็น ใบ บัว ชุดนี้ก็จะมีความด่างนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับจะเป็นยังไงฮะ ดูที่ต้นด้านล่างนะ ก้านจะเป็นสีแดงครับบัวสายพันธุ์ที่ผมทำอยู่เนี้ยนะ เดี๋ยวรอผสมเสร็จแล้ว เพื่อนท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ จำหน่ายเป็นโหล นี่คือขวดที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูขวดที่สามนะครับ ครับอันนี้ก็เป็น โหลที่สามนะครับเดี๋ยวเปิดแสงนิดนึงนะครับ ใบ มีความเล็ก จะเป็นด่างแดง แทบทุกใบครับ จะมีใบใบจะมีความเป็นสีแดง ใต้ใบก็จะมีเป็นลาย เป็นบัวใบด่างนะครับ ให้ซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ทางใบก็ ด่างแดงแทบทั้งใบเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่า หลังจากที่เราทำสายพันธุ์ โหลเนี่ยครับ ดอกจะเป็นสีอะไรยังไงนะครับ ยังมาดูโหลต่อไปครับ ครับอันนี้ก็เป็นอีกโหลหนึ่งนะครับ นะ ใบบางใบก็จะด่างแดงไปแล้วนะ ซึ่งก็ จะมารีวิวอีกทีนะให้ดูตอน ลูก หรือดอก ออกมาแล้วนะครับ ผมก็จะ ทำเป็นสายพันธุ์บัวแคะนะครับบัวไทยแคะ สำหรับคนที่อยากเลี้ยงบัวแต่ไม่มีพื้นที่นะฮะ ก็สามารถเลี้ยงใส่โหลได้ ดูสวยงามดีครับ อันนี้โหลตัดมาเอง <laughs> ขวด อาจจะไม่สวยนะครับคนนี้ ถ้า จะให้ลูกค้าเขาคงจะตัดขวดสวยๆหน่อยนะครับอันนี้ตัดมาแล้วมัน ไม่สวยเท่าไหร่นะครับตัดขวดขึ้นมา ครับก็เดี๋ยวไว้ มาดูกันในตอนที่มีดอกครับอันนี้ครับ
I will run, I will.